อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปาสาธิเกนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงตั้งใจเล่าเรียนด้วยความเลื่อมใสเถิด ดูข้อสอบครับ วันนี้เฉลยข้อสอบ <coughs> ก่อนเรียนเฉลยซะก่อน ใคร เอาข้อสอบมาด้วยไหมตรวจซ้ำครับ ข้อหนึ่งถามว่า ปะทะรูปสิทธิคันโถกิงวิธานังเทเสติเกนะจะระยิโตกัตถจะ คัมภีร์ปะทะรูปสิทธิ แสดงวิธีอะไร แสดงวิธีทำรูปให้สำเร็จนะครับใครเป็นผู้รจนาเอาไว้ พระพุทธปิยะเถระ รจนาที่ไหน ที่แคว้นโจละภาคใต้ประเทศอินเดียครับ นี่คือสถานที่เกิดขึ้นของคัมภีร์ แสดงเรื่องอะไรแสดงวิธีทำรูปสำเร็จ ถ้าในนามกันในสนธิกันก็ต่ออักษรของบทสนธิให้สำเร็จนามกันก็แสดงวิธีลงวิภัตนามให้สำเร็จเป็นบทนามมีใช้ตรงตามพระไตรปิฎก การระกะก็แสดงวิธี รูปสำเร็จของการกะที่จะไปเป็นบทสัมพันธ์กับคำอื่นของทั้งนามและกิริยา ตัดทิศก็แสดงอสมาก็นำ บทนามกับบทนามมาต่อย่อเข้าให้เป็นบทเดียวกัน จนกว่าจะสำเร็จ ในตัทธิตก็เอานามมาตั้งเอาไว้แล้วลงปัจจัยมาพร้อมทั้งวิภัตนาม ให้สำเร็จตรงตามพระไตรปิฎก อาขยาก็แสดงคำที่ตั้งธาตุเอาไว้แล้วก็ลงปัจจัยลงวิภัตในอาขยาตสำเร็จเป็นกิริยาศัพท์ ตรงตามพระไตรปิฎก ในกิพิธานกันก็แสดงเรื่องธาตุเรื่องปัจจัยและเรื่องวิภัตนาม ให้สำเร็จเป็นสาธนะหรือเป็นการกะเจ็ดจนกว่าจะสำเร็จ เนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยทำรูปสำเร็จทั้งคัมภีร์จึงชื่อว่าปะทะ แปลว่าบทรูปะแปลว่ารูปต่างๆของบทแต่ละบทมีรูปเป็นอะไรบ้างสิทธิสำเร็จ แสดงวิธีทำรูปสำเร็จของบทต่างๆนั่นเอง นะครับนี่คือคำแปล ชัดเจนที่สุดถูกต้องที่สุดย่อที่สุด ไม่ต้องร่ายเรื่องยาวเกินไป <coughs> ใครตอบแล้วได้คะแนนเท่าไหร่ก็ลงคะแนนนะครับ มีอยู่สามตอนท่านสังเกตดูคอมมานะครับใครตอบไม่ครบสามตอนก็คะแนนหายไปสามคะแนนต่อตอน แสดงเรื่องอะไรในหนึ่งตอนใครเป็นผู้รจนาหนึ่งตอนรจนาขึ้นที่เมืองไหนประเทศไหน อีกหนึ่งตอน ในสิบคะแนนของแต่ละข้อถ้าถามสองตอนตอนละห้าคะแนนถ้าถามสามตอนก็ตอนละ สามจุดสาม คะแนน ไม่ถึง สามจุดห้า ถ้า สามจุดห้า เลย สามจุดห้า ขึ้นไปจะปรับให้เป็นสี่ นะครับเมื่อไม่ถึง สามจุดห้า ก็ปรับเป็นสาม ต่อไปข้อสองครับ ถามว่าปะทะรูปสิทธิคันโถเตนะกถังคันถังนิสายะระจิโต คัมภีร์ปะทะรูปสิทธิ อันท่านพระพุทธปิยเถระนั้น นิสายะอาศัยแล้วกังคันถังซึ่งคัมภีร์ไหน ระจิโตงรจนาขึ้นไว้ กิมประโยชนถังรจนาเพื่อประโยชน์อะไรครับ <coughs> เนี่ยครับ คัมภีร์ปะทะรูปสิทธิท่านอาจารย์พุทธปิยเถระได้อาศัยคัมภีร์กัจจายนะและคัมภีร์นยาสะ อันเป็นวรรณนาของคัมภีร์กัจจายนะรจนาขึ้นไว้ เพื่อประโยชน์อะไรเพื่อความรู้ง่ายสำหรับผู้มีปัญญาน้อยอย่างพวกเราครับ อันนี้ถามสองตอนครับ <coughs> ถามสองตอนอาศัยคัมภีร์ไหนและเพื่ออะไร มีแค่สองตอน ตอบได้สองตอนก็ตอนละห้าคะแนน ตอนไหนถูกได้ตอนนั้นห้าเต็มตอนไหนไม่ถูกก็ลดลงตามส่วนครับ ปรับลงคะแนนครับให้เหมาะสม ต่อมาข้อสามถามว่าปะทะรูปสิทธิยังกติกันโดโหติกินนาโมจะ ในคัมภีร์ปทรูปสิทธิ มีกันอยู่เท่าไหร่ มีกี่กันความหมาย กิงนาโมสิมีชื่อกันว่าอะไรบ้าง ตอบว่าคัมภีร์ปทรูปสิทธิมีเจ็ดกันนี่คือถูกตอนที่หนึ่งครับตอบได้เท่านี้ได้ห้าคะแนน ชื่ออะไรบ้างก็หนึ่ง เจ็ดกันนั่นก็คือหนึ่งสนธิกันสามนามกันสี่การะสามการกะกันสี่สมาสกัน ห้าตทิตะกันหกอาคยาตะกันและเจ็ดกิปพิธานกัน ตอบหนึ่งถึงเจ็ดถูกจึงจะได้อีกห้าคะแนน สลับกันได้ไม่ถือว่าผิด กันมันสลับกันก็ไม่เป็นไร ขอให้ครบถูกต้องตาม จนกว่าครบเจ็ดกัน ต่อมาข้อสี่ครับ ถามว่าโกคันถางรัมโพนามะปเพเทนะกัตโมกินติ คันถางรัมโพคำเริ่มต้นคัมภีร์ โกนามะ คืออะไร หรืออะไรชื่อว่าคันถารัมภะคันถารัมภะคืออะไร คือคำเริ่มต้นคัมภีร์เนี่ยครับถูกแล้วหนึ่งตอนครับตอนที่สอง มีกี่ประเภท มีเท่าไหร่โดยประเภทมีสามประเภทนี่ได้อีกห้าคะแนนเอาขอไปได้อีก สามจุดสาม คะแนนเพราะสามตอน กินติอะไรบ้างเราก็ตอบไปเลยคือ หนึ่งอาศีสนปุพกะคันถางรัมภะ สองปนามปุพกะคันถางรัมภะและสามวัตถุปุพกะคันถางรัมภะนี่คือคันถางรัมภะสามครับ อาศีสะปุพกะคันถางรัมภะคันถารัมภะหรือคำขึ้นต้นคัมภีร์มีความปรารถนาขึ้นต้น คำสองปนามปุพกะคันถางรัมภะคำขึ้นต้นคัมภีร์มีความนอบน้อมเป็นเบื้องต้น สามวัตถุปุพกะคันถางรัมภะ คำเริ่มต้นคัมภีร์มีเรื่องเล่าเป็นเบื้องต้น มีสามอย่าง แล้วในคัมภีร์ปทรูปสิทธิเป็นอย่างไหนก็ไม่ได้ถามครับเพราะคำถามมันจะยาวเกินไปก็เลยไม่ได้ถามต่อว่าเป็นอย่างไหน ตกลงเป็นอย่างไหนครับ ฮะ คันถารัมภะของคัมภีร์ปทรูปสิทธิเป็นอันไหนในสามเนี่ยครับ ปนามะครับ ต่อไปครับ ข้อห้าถามว่าสังเขเปนะคันถางรัมภะคาถายะอัฏฐังเทเสหิ เทเสหิจงเขียน อัฏฐังซึ่งเนื้อความ ซึ่งเนื้อความ คันถางรัมภะคาถายะของคาถาคันถางรัมภะสังเขเปนะโดยย่อมา โดยย่อก็เท่านี้ครับ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเสียงกล้าวและขอนอบน้อมพระกัจจายนะ ขออาศัยคัมภีร์กัจจายนะและคัมภีร์นยาสะ จากรจนาคัมภีร์ปทะรูปสิทธิอันตรงต่อ อันตรงต่อพระพุทธพจน์นะครับอันตรงต่อเนี่ยไม่รู้ต่ออะไรครับ อันตรงต่อพระไตรปิฎกหรือตรงต่อพระพุทธพจน์ปรากฏชัดมีกันดีมีความรู้ง่าย เพื่อความรู้ง่ายของผู้มีปัญญาน้อย นะครับย่อที่สุดแล้วล่ะ นะไม่ต้องพระธรรมด้วยพระสงฆ์ด้วยพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เลยครับ เพิ่มไปหน่อยตกหล่นอันตรงต่อเนี่ย ตรงต่อพระไตรปิฎกหรือตรงต่อพระพุทธพจน์คือพระไตรปิฎก แล้วก็ตรวจแล้วให้คะแนนครับอันนี้ ทั้งความหมายเดียวสิบคะแนนเลยครับตอบถูกเท่าไหร่ ถ้ามีส่วนไม่ถูกก็ต้องตัดออก แต่ถ้าถูกหมดก็ สิบคะแนน ต่อมาข้อหกครับถามว่าสัญญาวิธานเนในสัญญาวิธานคือวิธีเรียกชื่ออักษร ทัสสปมัตตังนามังเทเสหิเทเสหิจงแสดงนามังซึ่งชื่อ ทัสสปมัตตังประมาณสิบชื่อครับ ชื่อว่าอะไรบ้าง เนี่ยครับยกตัวอย่างมาสิบหกชื่อเป็นต้น ให้พวกเราเอาสักสิบชื่อให้มันถูกอยู่ในจำนวนนี้ครับ ชื่อใดชื่อหนึ่งครับ ชื่อว่าอักษรด้วยอักขราปาทโยเอกจัตตาลีสัง ชื่อว่าสังระด้วยตัตโถทันตาสังราอัฏฐะ ชื่อว่างรัสสะด้วยละหุมัตตาตโยงรัสสา ชื่อทีฆะด้วยอัญเยทีคา ชื่อคังรุว่าทุมมหิคังรุ ชื่อพยัญชนะว่าเสสาพยัญชนะ ชื่อนิคหิตด้วย ชื่อนิคหิตด้วย ด้วย ฮะ อังโมนิกฮะไม่ใช่อังโม ฮะ ชื่อนิคหิตด้วย ฮะ ไม่ได้ยิน ฮะ ชื่อนิคหิตด้วยสูตร อ่าอัง อิติ อังอิตินิคหีตัง ชื่อโคสะอโคสะสิธิลธนิตะสวันนะสังรูปะสังโยคะลิงคะปะทะด้วย ปะระสมัญญาปโยเคครับ ปรสมัญญาปโยเค ชื่อในคัมภีร์สันสกฤตอื่นครับ เนี่ยครับอะไรชื่อไหนมาแต่ไม่ต้องอ้างสูตรหรอกครับใส่ชื่อเรียก ขานชื่อมาว่าชื่ออะไรชื่ออะไรมาสิบชื่อ ใครได้ครบสิบแล้วแต่ไม่ตรงตามอย่างใดอย่างหนึ่งในนี้เลย ต้องตัดออกครับ แต่ถ้าอยู่ในจำนวนนี้ สิบหกชื่อนี้ เราทำมาครบสิบก็ได้เต็มทำไม่ครบก็หักออก เท่าที่ได้ถูกกี่อันอันละหนึ่งอันละหนึ่งคะแนนไปเรื่อยครับ ต่อไปข้อเจ็ดครับสกภาสายะอิเมสังสุตตานังอัตถังเทวะเทหิ วะเทหิจงบอก อัตถังซึ่งอัต สุตตานังของสูตรทั้งหลายอิเมสังเหล่านี้ สกภาสายะด้วยภาษาของใครของมันของตนนะครับ อัตโถอัครสัญญาโตแปลว่าเนื้อความรู้ได้ด้วยอักษรตโถทันตาสังราอัฏฐะแปลว่าในอักษรเหล่านั้น อักษรแปดตัวมีโอสุดท้ายชื่อว่าสังระ ละหุมตาตโยงรัสสาสังระสามตัวที่ออกเสียงไวชื่อว่ารัสสะ อัญเญทีคา สละเหล่าอื่นจากรัสสะ ชื่อว่าทีคะ เสสาพยัญชนะอักษรที่เหลือจากสังระชื่อว่าพยัญชนะ นะครับตอบตามเนี่ยห้าข้อแปลสูตรครับ ได้สูตรละสองคะแนน ถ้าใครตอบไม่ถูกมันไม่ไม่มีคงเขาว่ามันจะถูกเลยอะครับ ก็ต้องศูนย์ไปละครับข้อนั้นนะครับ ถ้ามีถูกบางส่วนไม่ถูกบางส่วน มันมีสูตรละสองคะแนนอยู่แล้วก็ตัดออกหนึ่งคะแนน เหลือคะแนนเดียว อ่ะต่อไปครับ ข้อที่แปดครับ มีกรอบมาจากไหนเนาะเนี่ย ข้อที่แปด ถามว่าสัญญาอคังราสังรางรัสสาทีคาพยัญชนานิกหีตังฉะฐานานิจัตตังริกรณานิจัตตังริปยตนานิ อิติอิมานิปทานิสกาภาสายะปริวัตเตหิ ให้แปลความออกมาว่าคำแต่ละคำเนี่ยแปลว่าอะไร แปลออกมาเลย ดูตัวอย่างคำตอบครับ สัญญาแปลว่าชื่ออคังราแปลว่าไม่พินาศ สังราแปลว่าอักษรมีเสียง รัสสาแปลว่าสังระเสียงสั้น ทีคาแปลว่าสังระเสียงยาว ชันชนาแปลว่าอักษรที่ทำเนื้อความให้ปรากฏ นิคหีตังแปลว่าอักษรกด กรออกเสียง กดกรออกเสียงเม้มกรกับฐานติดกันแล้วแต่เสียงของอันไหน ฉะฐานานี้แปลว่าสถานที่เกิดของเสียงหก นะครับ ฐานที่ตั้งที่เกิดของเสียงอักษรหก กรณานี้แปลว่าอุปกรณ์กระทบฐานให้เกิดเสียงและปยตนานิความพยายามเปล่งออกเสียงสี่ ฐานหกกรณะสี่กรสี่ปยตนะสี่นั่นแหละ นี่คือแปลตามตัวเขาเขาแปลตามเนี้ยครับ มีคำอะไรก็แปลตามเนี้ย กว่าจะแยกไม่ถูกก็เลยใส่คอมมาไว้ให้พร้อมเรียบร้อย ต่อไปข้อเก้าครับแปลคาถาสองคาถาครับสกภาสายอิมังคาถาทวะยังปริวัตเตหิ ปริวัตเตหิจงแปล อิมังคาถาทวะยังซึ่งหมวดสองแห่งคาถานี้ สกภาสายะด้วยภาษาของตน ข้อหนึ่งตัสมะอคังระโกสันลังสัมปาเทยหิตัตถิโกอุปัฏหุงอุปัฏหังคังรุงสัมมาอุทานาทีหิปัญจหิ แปลว่า ตัสมาเพราะฉะนั้นใช่ไหมครับตามเนี้ยเลยแปลมาแล้ว หิตัตถิโกลูกศิษย์ผู้ต้องการประโยชน์ ต้องการประโยชน์ ต่อไปครับ นี่ครับเนี่ย นี่ครับ อุปัฏหังบำรุงอยู่อุปถากดูแลอยู่ขังรุงซึ่งครู สัมมาด้วยดี ตั้งใจเอาใจใส่อุปถากครู ฐานาอุทานาทีหิปัญจหิด้วยข้อวัดห้า ประการมีอุทานะลุกขึ้นยืนรับเป็นต้น ต่อไปครับสัมปาเทยะ อัครโกสันลังสามารถ ทำความเป็นผู้ฉลาดในอักษรสัมปาเทยะให้ถึงพร้อม แปลไปตามนี้แปลโวหารแปลไม่ต้องถูกตามที่ผมแปลเป๊ะๆก็ได้แต่ให้ได้พอได้เนื้อความ ว่าเนื้อความมาครบถูกต้องภาษาอาจจะผิดๆกันไปก็ไม่เป็นไรครับ ต่อไปคาถาที่สองกรณังนิคเหตวานะมุเขนาวิวเตนะยังวุจเตนิคหีตันติวุตตังพินทุสังรานุคัง พินทุก็คือพินทุคือจุด ยังพินทุ พินทุคือจุดใด นิคเหตวานะข่มแล้วกรณังซึ่งก่อน วุจเต ออกเสียงมุเขนะวิวเตนะด้วยปากอันไม่เปิดกว้าง ด้วยปากอัน ไม่เปิดกว้างเปิดอยู่แต่ไม่กว้าง หรือไม่เปิดนั่นแหละครับ ต่อไปครับ สังรานุคัง ไปตามก้นหรือตามหลังสังระเสียงสั้น ท่านเรียกว่า นิคหิตครับนิคหิตังอิติวุตังวุตังถูกเรียกอิติว่านิคหิตังนิคหิต แปลตามนะครับง่ายๆ หัดแปลบาลีเบื้องต้นมาแล้วคงแปลได้รู้เรื่องอยู่ ต่อไปข้อสิบสุดท้ายครับถามว่าเกหิฐานะกรณปยตเนหิ อะอิอุโอ ขะดะทะภะสหะอิติอิเมอคังราชายันติ อิเมอคังราอักษรทั้งหลายเหล่านี้อิติคือ อะอิอุโอขะทะขะทะดะนะดะทะทะ ทะภะสหะ ชายันติย่อมเกิด เกหิฐานกรณปยตเนหิจากฐานกรและปยตนะทั้งหลายเหล่าไหน ตอบว่าอักษรเหล่านี้เกิดจากฐานกรและปยตนะดังนี้ทำเป็นตารางมาเลย อักษรอะไร เกิดจากฐานอะไร กรอะไรและปยตนะอะไร ตอบถาม ตรวจเป็นตัวตัวไปตัวไหนผิดถือว่าผิดหมดนะครับเพราะมันคะแนนเดียวครับ อาอักษร เกิดจากกันถฐานกันถะเจอกันถะเป็นทั้งฐานทั้งกรก็เลยเรียกว่าสกฐานกร ส่วนปยตนะความพยายามนั้นสังวุตะ ปิดฐานออกเสียงครับ สังกระอิเกิดจากตาลุฐาน ชิวหามัชกร วิวตะปยตนะเปิดฐานออกเสียง อุเป็นโอทฐาน กรเป็นโอทกรจึงเรียกว่าสกะ ฐานของตัวเองเป็นกรเอง ก็เลยเรียกว่าสกัดฐานกร แล้วก็นอกจากนี้ พยัญชนะกับสระมีปยตนะต่างกัน ถ้าสังระเป็นวิวตะปยตนะนะครับ ต่อไปครับสังระโอ มีสองฐาน เกิดจากคอและริมฝีปากกันทฐานและโอทฐาน กรเป็นสกัดฐานกรส่วนปยตนะเป็นวิวตะ ต่อไปพยัญชนะครับขะ มาจากกันทฐาน กรก็เป็นกันทกรหรือสกัดฐานกร พยัญชนะวรรคทั้งหมดเป็นพุทธปยตนะครับ พุทธปยตนะ ก็เรียกว่ากระทบ ฐานหนักหนักกะขะนะครับ เมื่อเทียบกับอวัคยาระละวะสาระอังกระทบเบาๆกะขะขะขะงะนะกระทบหนัก ก็เลยเป็นพุทธะ ทะทอทงทะทอนางมนโท มุทฐานคือปุ่มเหงือก ชิวหาชิวโหปักคะ ใกล้ปลายลิ้น เป็นกรพุทธะกระทบหนักๆเป็นปยตนะ ทอทง ทันตฐานฟัน ตรงฟันก็ปลายลิ้นเป็นกร ปยตนะคือกระทบฐานหนักๆเป็นพุทธปยตนะ พระพอสำเภาเป็นโอทฐาน เป็นพยัญชนะปะวรรคโอทฐานนะครับส่วนกรก็ริมฝีปากกระทบริมฝีปากจึงเรียกว่าสกัฏฐานกร พยัญชนะพวกพยัญชนะวรรคทั้งหมดเป็นพุทธพยัญชนะ ต่อไปครับอวรรคมีสองตัวคือสะกับหะ สะ เกิดจากทันตฐาน ชิวหักคะใกล้ปลายลิ้น มีใกล้ปลายลิ้นเป็นกรแล้วก็มีพยัญชนะเป็นเปิดฐานนะครับ เปิดฐานและกร วิวตะแปลว่าเปิดสังวุตะแปลว่าปิด พุทธะแปลว่ากระทบหนักอีสังพุทธะแปลว่ากระทบน้อยๆเบาๆ ต่อไปครับ หะ เกิดจากกันฐฐานเหมือนสระอะ กรก็เป็นสกัดฐานกร คอกระทบคอเอง ส่วนพยัญชนะเป็นวิวตะเปิดครับ ได้ช่องละสิบคะแนน ไอช่องละหนึ่งคะแนนรวมเป็นสิบคะแนน ตรวจตามนี้ครบทั้งสิบข้อครับ ต่อไปก็ตรวจรวมคะแนนแล้วก็ขานคะแนนให้ฟังว่าใครได้เท่าไหร่ครับ
ธงชัยได้ แปดสิบห้าครับ
ท่านพงษ์ชัยแปดสิบห้าต่อไปครับ
พระดนุพลได้เจ็ดสิบสามครับ
พระดนุพลเจ็ดสิบสาม
พระชัดชัยได้เจ็ดสิบเจ็ดครับ
ชัดชัยเจ็ดสิบเจ็ด
ชัยวัฒน์ได้แปดสิบห้าครับ
ชัยวัฒน์แปดสิบหนึ่งจุดห้า
หกครับ
ฮะ
แปด
แปดสิบหกจุดห้า
พระพงศธรได้เจ็ดสิบสามครับ
อะไรนะ
พระพงศธรได้เจ็ดสิบสาม
วงศธรเจ็ดสิบสาม
อภิชาติยี่สิบสามครับ
อภิชาติยี่สิบสามโอ้โห อ่านผิดหรือเปล่าไม่ใช่สามสิบสองเหรอ ยี่สิบสามฮะยี่สิบสามหรือสามสิบสอง
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสาม ทำไมได้น้อยขนาดนั้นนะ น้อยไม่เห็นฝุ่นเลยเนี่ย สักสี่สิบยังพอว่าหน่อยอะไรได้ยี่สิบสามเป็นผู้มักน้อยสันโดษยังไง ต่อไป
อิสรพงษ์ได้เจ็ดสิบหกครับ
อิสรพงษ์ได้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก หมดหรือยัง
อนุมาได้แปดสิบครับ
ฮะ
อนุมาได้แปดสิบครับ
ชานุมาตรแปดสิบ เป็นรอบสองแล้วแปดสิบยังน้อยอยู่ ครบยังครับ แล้วอย่าลืมกรอกคะแนน ที่ช่องตารางคะแนนนะครับ อ่ะต่อไปหมดแล้วแค่นี้แหละครับต่อไปเราก็จะเรียนกันแล้วใครไม่มาก็ไปตรวจเอา แล้วก็มาแจ้งคะแนนฝ่ายทะเบียนนะครับ สำหรับวันนี้เราจะขึ้นกันที่ สนธิกันนะครับเดี๋ยวจะตัด ถ่ายทอดสดก่อนแล้วเริ่มต้นใหม่นะครับ